เป็นหยังคือบ่เซาเลี้ยง เลี้ยงตั้งโดนแล้วจักได้ขายบ่ได้ขาย บ่เด้อจ้า สิพามาเบิ่ง เลี้ยงคือเก่าแฮ่งเฮ็ดไปตะพึดเด้อจ้า เลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ผู้ลางคนสิสงสัยว่าเลี้ยงอิหยัง มาเบิ่งมาเบิ่งจ้า ก็ม่วนแหม เลี้ยงแล้วก็มีความสุข จักว่าเป็นบ้าเป็นบออิหยัง ย่างเบิ่งอยู่หั้นล่ะเบิดคืนเบิดวัน นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่เป็นบ่อผ้าใบเด้อจ้า นี่ นี่ล่ะเลี้ยงบักหอย เลี้ยงบักหอย จักว่าเป็นบ้าอิหยัง คือบ่เซาเลี้ยง เพิ่นก็ถามว่า เอ้า เลี้ยงมันได้ขายอยู่บ่ คือบ่เซาเลี้ยง จักว่าได้ขายบ่ได้ขาย ข้อยก็บ่เซาเลี้ยงจ้าพี่น้อง พู้นน่ะ ข้อยเบิ่งแล้วข้อยก็มีแรงแหม มันเป็นจั่งใดล่ะ เบิ่งแล้วมันมีแรง อันนี้เป็น อั่น หอยน้อยจ้า หอยน้อย หยับมาหยับมา อันนี้เป็นน้อยสุด หัวแต่เพาะ หัวแต่ฟักเด้อจ้า หัวแต่ฟักเราก็สิเอาไว้แบบนี้ นี่ล่ะ หัวแต่ฟัก นี่ประมาณ อั่น โตใหญ่สุดก็จะประมาณสองเดือนนี่ล่ะ สองเดือนผสมกันไปนะ นี่เป็นบ่อขุน นี่บ่อผสม พ่อแม่พันธุ์ก็เป็น อั่น สนิมหน่วยดำดำแต่ว่าเนื้อสีทอง อันนี้ก็สิงามแหน่ สีเหลือง สีทอง สีหยังไป นี่ จักว่าจั่งใดจั่งบ่เซาเลี้ยงจ้า มัน มันเซาบ่ได้แหม มีความรู้สึกว่ามันเซาบ่ได้ มันมีแต่อยากเฮ็ดขยาย เฮ็ดไปตะพึดแหมจ้า มันมีความรู้สึกว่าแฮ่งเฮ็ดแฮ่งมีความสุขเนาะ แฮ่งเฮ็ดแฮ่งมีความสุข เบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นหยังคือเอาหน่วย อั่น ที่แรกสิแยกบ่อเดะ โอ้ เบิ่งมือไปจับขี้ดินหัวแต่ไปแต้มผัก ขออภัยเด้อค่ะพี่น้องมือดำ นี่ เป็นหยังคือต้องเอาหน่วยใหญ่ใหญ่มาใส่ ก็คือให้มันผสมพันธุ์กัน หน่วยใหญ่กับหน่วยสีทองให้มันผสมกันไปโลด สมปูสมปุยเด้อจ้า ให้มันผสมกันไปเลย ความแข็งแรงของสายพันธุ์ แต่ผู้ใดมักแยกให้มันเป็นสีเหลืองทอง เปลือกสีทองก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ ก็แยก